มี เขาต้องขายวันที่
สวัสดีทุกคนกันสิ
วันที่
สวัสดีครับ พ่อกินหูได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พ่อกินหูหน่อยนะ
เราไปเจอโอ๊ยเราไปเจอกระดูกน้องพีร์
เจ็บกระดูกเนี่ย ขอพ่อกินหูน้องพีร์หน่อยได้ไหมได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ๊ยโดนไฟช็อต โอ๊ยโดนไฟช็อต
โอ้ยอ๋อโดนไฟช็อต
จริงเหรอ
ไม่ อ๋อสงสัยจะจริง ขอพ่อกินหูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ โอ๊ยเราไม่จะไป
เดี๋ยวพ่อเอาไฟช็อตเลยนะ
ไม่อยากเอา
เดี๋ยวพ่อเอาไฟช็อตเปี้ยงๆเลยนะ เปี้ยงๆเลยนะ เอาไหม
เราไม่อยากไปกินขนม
โอเคไปเลยลูก
คนเราไม่กินพ่อพ่อไปเอาขนม
อะไร
เจลลี่
เจลลี่อะไร
เจลลี่
อ่ะให้แบบนี้จัดการให้
เจลลี่อะไรอะลูก
กินหู กินหูกินหู
ไม่ให้หรอก
กินหู
ไม่ให้กินหรอก
ไอ้ว่า โอ้เขาจะมาเล่นเล็บเท้าเรา น่าแบบมีทาเล็บแล้วสวยใช่ไหมคะลูก
กินอะไรนะ
เขาพูดว่าอะไรนะ
พูดไม่ได้
จริงเหรอเขาพูดผิดเหรอ
ขอกิน
มีเอาไอ้วะ คนอื่นได้ยินกันปะวะเราไม่ได้ยินอ่ะ
ขอกินหูได้ไหมไอ้มาเอาหอกินหูหนูได้ไหมได้ไหมคะ
มันเพี้ยนได้ยังไงล่ะลูก
หูแต่เหินอ่ะ ขอพ่อกินหูหน่อยได้ไหม เราช่วยมาปะ
ไม่ได้เลย
แน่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 อ๋ออยากกินแฮมอยากกินฮอทดอกอยากกินฮอทดอก
ให้ถ้วยแค่ไหนก็ให้เท่าเดิมอ่ะพี่ปุ๊ก คุณฤทัยบอกว่าได้ยินจริงเหรอ เธออย่าตัดเอาตรงนั้นไปลงกันนะ มันไม่ดี ตอนนี้น้องไอวาทานข้าวบดหรือข้าวแบบไหนคะแม่ออย ทานข้าวเหมือนเด็กโตแล้วค่ะเพราะว่า1 ขวบทานได้แล้วข้าวก็เป็นเม็ดเม็ดข้าวสวยเลย ไม่ต้องบดแล้วแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อสัตว์ก็สับๆให้ละเอียด ผักก็ต้มก่อนแล้วก็ค่อยเอามาทำ